สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า นาน่าก็มากินเค้กด้วยจ้าวันเกิดรัตนาวันที่30เมษาจ้า มาก็สิกินเค้กด้วยจ้าสาวเยดิดก็นั่งอยู่ข้างๆแม่นี่แหละจ้า สาวเยดิดก็นั่งอยู่นี่แหละจ้า <laughs> มาจ้ามาจ้า กินเค้กจ้า สาวอันลูกสาวเฮ็ดให้ละจ้าเค้กวันเกิด น้องผม โบ เป็นโบจ้ะ พวกลาให้อ้าย
Jag med. Jag med.
Okej, ta en liten sång. Are you ready? Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Åh, när hon har levat, när hon har levat, när hon har levat ut i 100 år. Ja, då ska hon skjutas, ja, då ska hon skjutas, ja, då ska hon skjutas på en skottkärra fram. Fy fan lever för lille mamma. Hurra, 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 hurra!
ทักทายทักสวีแกทักทาย มากินเค้กต่อจ้ะ ลูกๆและสามีร้องเพลงวันเกิดให้จ้า
Vill du också det?
Oskar, varför är dina tänder blåa när blåa de är lila och rosa?
Det
Men den är lila.
Sa du inte gula eller?
Gula?
Jag tänkte hon brukar försöka vara lite.
Dina är gula.
Jaha.
อืมเอาอยู่บ่อีกอ่ะ
Nej.
Jag vill ha.
กินให้หมดก่อนนี่
Jag vill ha
กินเอาบ่นี่ล่ะเอาบ่
Hämta mig kaffe. Så kan inte
No, i det.
inte det där, inte det där Kainis.
ลูกกินซอยจ้ะน่าอิ่ม <laughs> กินข้าวหลาย
Hämta kaffe.
No. Not that.
ลดน้ำหนักแน่ นี่ก็มิดแดดออกจักหน่อย
Bättre åka till Milan. Men det är Penholm ni snackar om.
First goal
for AIK. Alemanna Idrottsklubben. BVP.
Men för fjärde gången är dina strängar slitna.
First goal.
สิออกข้างนอกบ่ลูก ว่ามันสิออกไปเล่นจ้ะ
Man kan se vitt.
จังหน่อยค่อยออกไปกินเค้กแม่ร้องเพลงให้แม่แล้วก็พากัน ออกย่างไปเล่นเพิ่นสิไปเล่นกัน กินแล้วจ้า
För 500 000 gången.
มื้ออื่นลูกๆบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะเพราะว่าวันแดงสวีเดน มื้ออื่นเป็นวันแดงสวีเดนจ้ะ Rattana ม้วนทำผมเอง มันก็เริ่มคลายออกแล้ว เฮ็ดแบบทรงผมคิคุอโนเนะแน่จ้า
Men har ni märkt att de var framme sen?
สาวเยดิก็นั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะนั่งข้างๆแม่นี่
Exakt så där.
เพิ่นสิจังหน่อยเพิ่นสิออกไปเล่นเพิ่นน่ะเสร็จแล้วเจนเสร็จแล้ว
Haaland.
รัตนาก็42ปีจ้า
Haaland då?
42ปีแล้ว
Han drog ju vägen när han kom till City.
ลูกสาวว่ามาแต่งตัวสวยจังเลยเพื่อนว่า
Nej, men alltså man får inte låta han vända sig om.
<laughs> พี่น้อง สวยจังเลยเพิ่นเก็บจานให้แม่จะสายเอียดดิ
Så, nej. Man ska inte låta dem vända sig om.
กระจานให้แม่มา
Fast de
ลูกก็ นั่งอยู่นี่แหละจ้ะ
Gissa jag ger så inga jag hoppar på hörnan. Skjuta på forwarden där. Och springa in och skjuta dem. Och de hoppar och flyger de iväg.
Nästa år vill jag festa.
Är det till lång?
Nej! Sen vill jag festa. Jag har din äckliga. Sen vill jag festa 27.
พ่อใช้เพียรนี่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวเอียดิจ้า ปากมันยังไม่เห็น
Jag tror det var.
เสร็จ กินโลกข่อยอิ่มยังวะกินข้าวแล้วกะมากินเค้กอีกอิ่มจ้ะ อิ่ม ว่าจะลดหุ่นหน่อย แม่ยิ่งตัวเล็กอยู่ อยากลดหุ่นบ้างนะ <laughs> กินอิ่มแล้วจ้าก็นั่งเล่นจ้า
Har du sett
อือฮึ
Det ljuger.
มาลูกมา กินเสร็จแล้วจ้า วันเกิดรัตนากันเลย ง่ายๆเรียบง่ายจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินได้จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย